เซอร์ไพรส์
เฮ้ย จะบอกนะว่ามึงจะนอนกูอะ
มึงฉลาดมาก ตอนนี้มึงกับจีนเป็นไงบ้างอะถ้าคนจะไปอะยังไงมันก็ไป เพราะใจเขาไม่อยู่กับมึงแล้ว
ไอที กูตัดสินใจแล้วเว้ย กูจะเลิกกับจีน ฟิลทีปะวะ
ดูเหมือนคู่รักเลยว่ะกูว่าแม่งเรียบร้อยว่ะ
บางทีอ่ะ คนที่เขาสนิทกัน มันก็ไม่จำเป็นต้องเย่ปะวะ
บุ๊ก มึงรู้ป่ะ มึงโคตรโคตรเซ็กซี่เลยว่ะกูชักจะทนไม่ไหวแล้วว่ะ
ไหนว่าตอนที่คบกัน บุ๊กให้เฟรมสัญญานี่ว่าเราจะไม่มีความลับต่อกัน แต่นี่บุ๊กกำลังมีความลับต่อเฟรมนะ
ก็บอกว่าไม่มีก็คือไม่มีไง
เฮ้ย ก็ก็ก็
เฮ้ย
เราอยากเป็น ยูแมนอะ คล้ายกันมกไง
คบกันไหม
สวัสดีครับผมลูกโม่ฮะ
ฉันอนุญาตให้นายอยู่คอนโดนี้กับหยกก็ได้ แต่ในฐานะเพื่อนหยกเท่านั้นนะ
จ้าเอ๋
เธอรู้จักแพลวได้ไงอ่ะ
เป็นแฟนเก่าเราเอง ก็ทิ้งเราไปโดยไม่มีเหตุผลอะไรเลย
บางครั้งมีเหตุการณ์ให้เจ็บไม่เก็บไปฝันใจจดจำเรื่องราว ที่จะมาเปลี่ยนแปลงชีวิตให้เจอแต่คำว่าโชคดีให้เจอแต่คำว่าวันดีเธอคนที่รักจริงเปลี่ยนแปลงความรักที่มันได้เคยมืดมนให้ฉันได้เจอใครสักคนที่มีรักจริงที่จะมาเปลี่ยนแปลงชีวิตให้เจอแต่คำว่าโชคดีให้เจอแต่คำว่าวันดีเธอคนที่รักจริงเปลี่ยนแปลงความรักที่มันได้เคยมืดมนให้ฉันได้เจอใครสักคนที่มีรักจริง ยังรอยังมีหวัง
เฮ้ยกูขอโทษนะเว้ย สำหรับกูอะได้แค่นี้ก็ดีเท่าไหร่แล้ว
แต่ลองจูบกันก็ดีนะ
เชี่ยเฟรม
กูล้อเล่นไอ้เหี้ย ไปอาบน้ำได้แล้ว